สวัสดีค่ะตองปังนะคะ วันนี้นะคะตังก็จะมาเล่นเกม Freefire ค่ะทุกคน ซึ่งบอกเลยนะคะว่าปกติตังก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้เท่าไหร่ แต่ว่าวันนี้จะมาเล่นค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าวันนี้เขาแจกตัวฟรี และอีกอย่างนึงนะคะ มันเป็นวันครบรอบสามปีของ Freefire นั่นเองค่ะ ก็คือเราอะอยากจะเล่นตัวหนึ่งที่เราเคยไปดูใน stream ของพี่ๆหลายๆคนนะคะ ที่จะฮิวเลือดตัวเองได้หรือเรียกว่าดีเจนั่นเองค่ะ ก็คือตัวนี้ เราเรียกมันว่าดีเจ ไม่รู้ว่าจะเล่นเป็นหรือเปล่านะ ถ้าเกิดว่าเล่นไม่เป็นก็ขอประทานอภัยด้วยนะคะทุกคน เพราะว่านานๆทีจะเข้ามา มาทุกคน เราจะมาลงกัน เข้าว่าหลังไหนดีเนาะที่คนน้อยๆ ขออันนี้แบบอยากจะฟาร์มแบบว่าเงียบๆไม่มีใครมารบกวน ลงตรงนี้แหละ โดดไว้เรียบร้อยนะฮะ จังหวะนี้ต้องไม่มีใครตามมานะ จริงๆอะอยากได้บ้านหลังนี้ มา มาฟาร์มอย่างรวดเร็ว เพราะเดี๋ยวมีคนมา เราต้องรีบฟาร์ม ตอนนี้ยังไม่ได้ปืนนะครับ เราได้เป็นกระสุนเนาะ กับเลือดไปเมื่อกี้ กล่องพยาบาล นี่เราเจอเกาะสองทุกคน ถ้าได้เกาะสี่จะดีมาก อ่า ได้กระสุนแล้ว ได้ปืนแล้ว ได้ระเบิดแล้ว ไปกันเลยตอนนี้นะคะ เราเข้ามาในบ้านหลังนี้ฮะ เพื่อที่จะหวังว่าจะเจอฟาร์มาส หรือไม่เราก็ โอ้ย ช็อตนี้คนแน่นอนฮะ เพราะว่าเราอยู่ในบ้าน บอทคงไม่ยิงเข้ามาอย่างนี้ นี่ไงอยู่นี่ ยิง ตายซะ สมน้ำหน้าเราได้ยินเสียงปืน เราได้ยินเสียงปืน ยิง ตายซะ มันมีคนหนึ่ง มีคนหนึ่ง เรียบร้อย ยิงมายิงกลับไม่โก้งนะ ขอเติมเลือดแป๊บ เผื่อมีคนมา ต้องพร้อมสำรองเลือดเอาไว้ก่อน มาฮะ มาฮะ เฮ้ย มีคน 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 โอ้ย เอ้ย มีกระเป๋าสามด้วย ใส่หมวก เราเจอเห็ดครับเราเจอเห็ดขอกินเห็ดแป๊บ กินเห็ดมันดีต่อใจเฮ้ยเอ้ยโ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 อ้ยขอมันขัดคนกินเห็ดได้ยังไงก็บอกว่ากินเห็ดอยู่ไม่เห็นหรือไง แค่จะขอกินเห็ดเงียบๆก็ไม่ได้ คนเจอเห็ดอีกแล้วเจอเห็ดอีกแล้วอุ้ยอุ้ยหิวเลือดได้ไงอ่ะ เอ้ยมีคนยิงมีคนยิงอย่าอย่าอย่ายิงทำไมชอบขัดจังหวะกินเห็ดกันจังเลยเนี่ยฮะ แตกไปซะ คนจะกินเห็ดก็ไม่ให้กิน โอ้โห โอเค เราได้ยินเสียงปืนอีกแล้วครับ ได้ยินเสียงปืน
ทำไรนี่
เล่นเกมฮะนี่ไงเจอคนแล้วเจอคนแล้วบอทชัวร์ ยืนอย่างนี้ รู้สึกเหมือนเขาน่าจะยิงกับใครสักคนอยู่อีกคนนึงอยู่ไหน
ทอมัสกา
อยู่ไหนอยู่นั่นไงอยู่นั่นไงอยู่นั่นไง
ยิงไปเลย
อยู่นั่นไง ยิง เอ้ยมันจะเอ้ยต้นไม้บังอ่ะ มันจะจุกแน่เลยทุกคนมันต้องอยู่แถวหินแน่เลยมันก็จะโดดมานี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ตายซะเรียบร้อยแตก แตกไปสิครับเก็บของก่อน ต้องเก็บเก็บของที่ศพทำตกเอาไว้ โอ๊ยติด เก็บเก็บเก็บด้วยความรวดเร็วรวดเร็ว ขออนุญาตนั่งคิดแผนก่อนว่าจะเอาไงต่อกับชีวิต ชีวิตนี้ข้าต้องรักษาไว้ยิ่งชีพเพราะข้ามีแค่ชีวิตเดียวไป
เมื่อกี้เราเล่นกันสองสองดีกว่าปะ
ไปไป เราได้ยินเสียงปืนแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยเขาอยู่นั่นเขาอยู่นั่นเขาอยู่นั่น ตายไปอีกหนึ่งฮะโอ้โห วันนี้คิวแบบ มันมือจริงเลย เฮ้ยเจอคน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 อย่าหนีอย่าหนีนะอย่าหนีนะ เพราะว่าเป็นบอทไงเราก็เลยเก่งเก่งแต่กับบอทรู้จักไหม รู้จักไหมคนที่เก่งแต่กับบอท ก็คือจะบอกว่าที่ตังเจอบอทเพราะว่าตังก็อย่างที่บอกครับไม่ค่อยได้เข้ามาเล่น นานๆเล่นทีแก้เบื่อนะคะ แล้วก็วันนี้เขาแจกตัวเพราะว่าครบรอบสามปีของเขานะคะโอ๊ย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  เราเห็นนะเราเห็นนะฉันเห็นแกนะ อันนี้น่าจะคนรถแหละเพราะเขาขับรถอย่างเงี้ยบอทไม่น่าจะขึ้นรถอ่ะ อือหือไปแล้วหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง มันจะไปเอา airdrop ค่ะทุกคน เอารถก่อนมีสองตัว อย่าโกงสิสองรุมหนึ่งมันไม่ดีนะรู้ไหมตายซะ ตายไปหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เหลือสิบสามคนแล้ว
มีกินข้าวยัง
เราคือหนึ่งในผู้รอดชีวิต นี่ เฮ้ยเขาหนี <coughs> โอ๊ย เราขอไปตรง airdrop เอาละครับ รู้สึกว่าเขาจะอยู่แถวนี้ อยู่ไหนนะ โอ้ยนี่ไง อยู่นี่ไง ตายซะ บอทใช่ไหมเนี่ย เอาละครับทุกคน ตอนนี้ก็เหลือห้าคนสุดท้าย ซึ่งเราคิดว่าห้าคนสุดท้ายจะเป็นคน เฮ้ย มันไม่รู้ตัว มันไม่รู้ตัว เป็นไง อย่างแม่น ยิงจากที่สูงจะได้เปรียบมาก ยังครับ แป๊บหนึ่ง เหลือสามคนสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวไปเล่นด้วยกัน เอ้ย เจ้าคน เจ้าคน คนจริงๆนะไม่ใช่บอท อยู่นี่ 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 ตาย เหลือสองคน ฉันและเธอ เธออยู่ไหน อยู่นั่นไง เธอยิงฉันทำไม ตายซะ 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 โอ้โห อึดจังอะ เอาจริงต้องตายแล้วเนี่ย เราอะต้องตายแล้วนะเนี่ย <laughs> บอกตัวเอง พันแผลก่อน พันแผลก่อน ขออนุญาตพันแผลแป๊บ ตอนนี้แบบยามีเยอะมากอะทุกคน มีแปดหรือเจ็ดแล้ว วงบีบแล้ว วงบีบแล้ว วงบีบแล้วนะ วงบีบที่เรานะ เธอต้องเดินมาหาเรานะ ปาระเบิดเรียกแขกปะ เขาอยู่บ้านหลังนั้น ตุ้ม คิดก่อน คิดก่อน เอาไงกับชีวิตต่อ แมวมานี่ เหมียว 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 น่ะ มันโชว์ตัวอีกแล้ว นี่ อื้อหือ เขาไม่ยอมออกมาจากบ้าน วงบีบแล้วไม่ออกมาจริงๆหรอ โอ้โห วงบีบแล้วเขายังไม่ยอมออกอ่ะทุกคน เอาไงดี ดูอย่างนี้แล้วกัน เขาจะออกมา เขาจะออกมาแล้ว ออกมา ออกมาแล้ว ออกมาดิ ออกมาดิ ยิง อือหือ เรียบร้อย เรียบร้อย โดน ต้องโดนแล้วจังหวะนี้ เอ้ย เอาจริง ทำไมเขาแบบอึดจังอะ เขามีเกาะสี่เหรอ คือโดนตั้งแต่ ตั้งแต่ช็อตเมื่อกี้แล้ว จริงๆ ถ้าเกิดเป็นคนอื่นก็ตายแล้วเนี่ย เกาะเขาต้องแบบแข็งแรงมาก วงบีบแล้ว เขาต้องลงมาแล้ว ตายซะ นี่ เนี่ยเขาโดด เห็นไหม เขาโดดลงมา มันเจ็บนะ แต่ว่าเนี่ยเราก็ยิงโดนอะ แต่เลือดเขาแบบ เขายังอึดมากอะ เปลี่ยนปืนก่อน อันนี้ปืนแบบยิงใกล้นะคะทุกคน ระยะประชิด โดด มันอยู่นี่ชัวร์ แถวเนี้ย ต้องอยู่แถวนี้แหละ ต้องอยู่แถวนี้แหละ ไปไหนอะ หายไปไหนล่ะ เอ้า เอ้า เอาอยู่นี่ อยู่นี่ไง ตายซะ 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 เรียบร้อย เป็นยังไงล่ะครับคุณผู้ชม นี่คือครั้งแรกที่ได้ที่หนึ่งเลยนะคะ ในรอบปี เพราะว่าไม่ได้เข้ามาเล่นเกม ได้ที่หนึ่งเนี่ยมาดูดิ อัดอัดไว้อยู่อัดไว้อยู่
เราดูดิได้ที่หนึ่งไงมาดูดิ
ได้ที่หนึ่งในรอบปีไม่ได้เข้า เป็นไงล่ะโอ้โห ดูค่าสิบเจ็ดอย่างโหดบอกเลย ครบรอบสามปีเขาแจกตัวฟรีหรือยังมีกิน
ขอให้เช่า
เขาแจก เขาให้ตัวฟรีเป็นดิ
ไม่ใช่เอหรอก
ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ